วิธีการใช้งานเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ สามร้อย ลิตร ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ทุกคนดันคัทเอาท์ด้านหลังตัวเครื่องขึ้น สอง หมุนที่จับประตูไปทางซ้ายเพื่อทำการเปิด หมุนไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ หลังจากนั้นให้หมุนไปทางขวาเล็กน้อย แล้วดึงคันโยกสีดำนะคะ มาทางซ้าย คันโยกสีดำนะคะ เปรียบเสมือนกับตัวล็อก เพียงเท่านี้ก็สามารถเปิดประตูเครื่องได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูด้านในกัน ให้ทุกคนดึงถาดออกมา เพื่อทำการใส่อุปกรณ์ที่เตรียมจะนึ่งเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วดันถาดกลับเข้าไปพร้อมปิดประตูค่ะ ในส่วนของวิธีการปิดประตูนะคะ ก็ให้ดึงคันโยกสีดำกลับไปทางขวา พร้อมกับหมุนที่จับประตูนะคะ ไปทางขวาเหมือนกัน จนแน่น เมื่อปิดประตูเรียบร้อยนะคะ ก็กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนรอโหลดสักแป๊บหนึ่ง โดยขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมากดแถบหน้าจอเพื่อเริ่มทำงานกันค่ะ เข้ามาที่ตรงแถบหน้าจอนะคะ กด on off ค่ะที่ตัวหน้าจอ กด start เพื่อเริ่มทำงาน โดยตัวเครื่อง Autoclave อันนี้นะคะ เรามีการตั้งค่าระบบ setting ไว้ให้แล้ว เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ